เรียนบ้านหนองแคน ขอนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ประจำปีการศึกษา 2567 ดังนี้ โรงเรียนบ้านหนองแคนตั้งอยู่บ้านเลขที่ 195 หมู่ 3 ตำบลบุ่งค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 154 คน เป็นกลุ่มเป้าหมายจำนวน 94 คน มีคณะครูและบุคลากรทั้งหมดจำนวน 17 คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียน สิบเอกกิจเพชรโสภาพ สถานการณ์ปัญหายาเสพติดภายในสถานศึกษายังเป็นปัญหาสำคัญ และได้รับความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก และผู้ปกครองในการเฝ้าระวังสอดส่องดูแล สถานการณ์ภายนอกสถานศึกษา เทศบาลตำบลบุ่งค้า เป็นพื้นที่สีแดงในบางส่วน และได้รับความร่วมมือในการให้ข้อมูลป้องกันและปราบปราม จากสถานีตำรวจภูธรเลิงนกทา ด้วยเหตุนี้ สถานศึกษาจึงดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ภายใต้ยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ 16 ตัวบ่งชี้ และกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 6 ห้องเรียน มีผลการประเมินระดับดีเด่น คิดเป็น 100% และได้มอบเกียรติบัตรในทุกสัปดาห์ที่ 1 ของเดือน สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการดังนี้ มาตรการที่ 1 กำหนดนโยบายสถานศึกษา มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการในสถานศึกษา มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อม เพื่อให้สถานศึกษาเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 4 การสอดแทรกเนื้อหาในการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมนอกหลักสูตร มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนโครงการ มาตรการที่ 6 การช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 7 มีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด และการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ได้ดำเนินการกิจกรรมที่หลากหลายดังนี้ 1. กิจกรรมชุมนุมหารายได้ในระหว่างเรียนสร้างอาชีพ 2. กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีต้านภัยยาเสพติด 3. กิจกรรมครูแด ครูพระ ครูทหาร ครูวิทยากร ครูภูมิปัญญาท้องถิ่น 4. กิจกรรมเข้าค่ายธรรมะ 5. กิจกรรมศิลปะ ดนตรี กีฬา ต่อต้านยาเสพติด 6. กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบ้านวัดโรงเรียน 7. กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันงดสูบบุหรี่โลก วันต่อต้านยาเสพติด 8. กิจกรรมชุมนุมชมรม เช่น ชุมนุมเสมารักษ์ ชุมนุมหารายได้ในระหว่างเรียน ชุมนุมกีฬา ยุทธศาสตร์ที่ 2 มาตรการด้านการค้นหาสถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลโดยจัดทำเป็นข้อมูล SDQ และออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% ในทุกภาคเรียน สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า และมีการรายงานผลในระบบคาทาสทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 โดยจากปีการศึกษา 2565 ถึงปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มเสพลดลงเรื่อยๆ ในยุทธศาสตร์ที่ 3 มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานอื่นของโรงเรียนบ้านหนองแคน มีการกำหนดนโยบายแต่งตั้งคณะกรรมการ ขั้นตอนการดำเนินงาน มีเครือข่ายในการบำบัดรักษา นั่นคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนากอก และมีรายงานผลการดำเนินงานทุกภาคเรียน สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตบำบัดสังคมในสถานศึกษา โดยโรงเรียนบ้านหนองแคนได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์แต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน มีการบันทึกการให้คำปรึกษา และรายงานผลในทุกปีการศึกษา ยุทธศาสตร์ที่ 4 มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้คลินิกเสมารักษ์และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ในการรับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ ขั้นตอนการดำเนินงาน บันทึกการรับเรื่องราวร้องทุกข์และรายงานผล สถานศึกษามีการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดและอบายมุข รับสมัครสมาชิก ดำเนินกิจกรรม บันทึกกิจกรรม และสรุปกิจกรรม ยุทธศาสตร์ที่ 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านหนองแคนมีแผนงานโครงการ นโยบาย ยุทธศาสตร์ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ 3 ระดับ มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว มีขั้นตอนการดำเนินงาน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีการบันทึกการใช้ห้องศูนย์ปฏิบัติการ สถานศึกษา มีการจัดทำ MOU กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนากอก สถานีตำรวจภูธรเลิงนกทา ทหารโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ นายกเทศมนตรีตำบลบุงค้า ผู้ปกครอง และมีการกำกับติดตามผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนบ้านหนองแคน มีการจัดทำแผนผังห้องเรียนสีขาวตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีการบันทึกการปฏิบัติงานของแกนนำทั้ง 4 ฝ่ายในทุกสัปดาห์ที่ 1 ของเดือน ตลอดปีการศึกษา และได้จัดทำโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ ยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาททุกห้องเรียน
นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ อาชีพสร้างสรรค์ป้องกันยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านหนองแคนเป็นโรงเรียนขยายโอกาสอยู่ห่างไกลจากอำเภอ ประชากรทำอาชีพเกษตรกรจึงไม่มีเวลาดูแลนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีปัญหาทางด้านการเรียน โรงเรียนบ้านหนองแคนเล็งเห็นความสำคัญ จึงพัฒนานวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดและอบายมุขในรูปแบบของการสร้างอาชีพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดี ตระหนักถึงพิษภัยยาเสพติด มีการดำเนินงานนวัตกรรมภายใต้ BNK Model โดย B Brainstorming เป็นการระดมความคิด วางแผน ซึ่งสอดคล้องกับขั้นตอนการดำเนินงานในขั้น P ของ PDCA N Natural ปฏิบัติได้โดยเป็นธรรมชาติ ซึ่งสอดคล้องกับการปฏิบัติ K Kindness ความเมตตา ซึ่งสอดคล้องกับการตรวจสอบและการปรับปรุงคู่กันไป การบูรณาการการดำเนินงานแบบองค์รวมเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข มีขั้นตอนดังนี้ ประชุมเครือข่าย ชี้แจงวัตถุประสงค์ โดยใช้อาชีพในการป้องกันยาเสพติด แต่งตั้งคณะทำงาน ประชาสัมพันธ์กิจกรรม และดำเนินโครงการตามโมเดล BNK โดย B Behavior สร้างค่านิยมอันพึงประสงค์ ส่งเสริมอาชีพที่สุจริต N Necessity ปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการเน้นคุณธรรมและอาชีพ K Knowledge สร้างความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดให้กับนักเรียน โดยชี้ให้เห็นว่าแนวโน้มของกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพลดลงในทุกปีการศึกษา
การดำเนินงานได้สร้างอาชีพให้กับนักเรียนนำไปใช้กับโครงการสถานศึกษาสีขาวได้ ผลสัมฤทธิ์ด้านผู้เรียน คือนักเรียน 100% ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ด้านห้องเรียน นักเรียนได้ดำเนินการห้องเรียนสีขาวอย่างเหมาะสม ด้านครูที่ปรึกษาและผู้ปกครองต่างพึงพอใจในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียน โดยมีปัจจัยแห่งความสำเร็จดังนี้ นักเรียนแกนนำเข้าใจหน้าที่ของตนเอง ครูช่วยพัฒนานักเรียน ผู้บริหารมีการบริหารที่ดี ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงาน ชุมชนสนับสนุนการปฏิบัติงาน โรงเรียนในเครือข่ายให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรม แนวทางในการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น มุ่งมั่น ตั้งใจ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ทำงานได้เป็นทีม มีความรัก ความสามัคคี ใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ผลการสร้างและพัฒนาเครือข่ายของสถานศึกษา โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านหนองแคนได้ทำการ MOU กับภาคีเครือข่าย คือ โรงเรียนบ้านม่วงกาชัง โรงเรียนบ้านแยประชาสรรค์ และโรงเรียนบ้านน้อมเกล้า การจัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษา MOU ทั้ง 4 โรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองแคน ได้จัดทำหนังสือขอจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครูกับครู ในการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวอย่างสม่ำเสมอ ด้านนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองแคน ได้ทำการขอจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักเรียน 3 โรงเรียน ที่ทำ MOU ของนักเรียนทั้ง 4 ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ฝ่ายกิจกรรม โดยได้ดำเนินการแต่ละฝ่ายเรียนรู้ร่วมกัน โรงเรียนบ้านหนองแคน จะตั้งศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว และมีแหล่งเรียนรู้ภายในศูนย์การเรียนรู้ เช่น ใบงาน ป้ายนิเทศ เรียนรู้ภายใต้ BNK โมเดล เพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข สำหรับการนำเสนอของโรงเรียนบ้านหนองแคน ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ